สวัสดีครับทุกคน วันนี้เพื่อนจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับ โรลเลอร์โคสเตอร์ นะครับ เป็นรส Ghost Pepper นะครับ ก็ตัวนี้เขียนว่าเผ็ดขนหัวลุก ก็เนี่ยครับคือสาเหตุที่ซื้อมานะครับ กับเผ็ดขนหัวลุกเนี่ยเราอยากจะรู้นะครับว่ามันประมาณขนาดไหนนะจ๊ะ โอเคครับ อย่างแรกก่อนกินมาส่วนประกอบก่อนนะครับ ในนี้ก็เขียนว่าเป็นมันฝรั่งแห้งนะครับ สี่สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น้ำมันปาล์มนะครับ ตัวนี้ให้มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เป็นสารให้ความเหนียวนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ผงปรุงรสพริก Ghost Pepper นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นน่ะที่มันเป็นผงรสเผ็ดเนี่ยมีอยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าจะขนาดไหน แล้วก็แป้งมันสำปะหลังนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ เกลือเสริมไอโอดีน ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็โอเคครับ มีเท่านี้ครับ เดี๋ยวมาชิมกันเลยนะจ๊ะว่าเป็นยังไงกันบ้าง แต่แกะก่อนนะจ๊ะ อืม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ กับโรลเลอร์โคสเตอร์นะครับ ก็ชิ้นประมาณนี้ รูปวงรี อืม เดี๋ยวดูชัดๆ เผ็ดจริง กินไปชิ้นเดียวก็เผ็ดแล้วนะครับ เฮ้ยเผ็ดจริงอ่ะเผ็ดจริง คือผงรสเผ็ดของเขาเนี่ยให้ความเผ็ดมาค่อนข้างพอสมควรนะครับ ที่เราร่างเคาน์เตอร์ก็ประมาณขนาดนี้ เดี๋ยวก็เรื่องกลองกินเยอะๆดิดูจะเผ็ดขนาดไหน ก็เผ็ดนะ อืม นี่ครับ ลักษณะของ โรลเลอร์โคสเตอร์นะครับ ก็คือจะต้องแบบลงรีนิดนึงนะครับ ของเขาเอกลักษณ์ของเขา เผ็ดอยู่ แต่ถึงขนาดหัวลุกหรือเปล่า เดี๋ยวอีกคำหนึ่ง กรอบ เผ็ด คือลักษณะของโรลเลอร์โคสเตอร์เนี่ย มันก็จะเป็นแท่งทอดกรอบนี้อยู่แล้วครับ ซึ่งเหมือนกันทุกเจ้า ที่ว่าทุกเจ้าทำเนี้ยมันจะกรอบ แต่แล้วพูดตรงนะ กินไปสองกำมือ ยอมรับว่าเผ็ด กว่ายี่ห้อทั่วไปยอมรับอันนี้ยอมรับ แต่ เผ็ดจนขนหัวลุก ไม่ถึงขนาดนั้น ยอมรับว่าตอนนี้เผ็ด รู้สึกในปากก็เผ็ด ถามว่าเผ็ดกว่าทั่วไปครับ แต่ว่า เผ็ดกว่าสไปซี่ทั่วไปเนาะ ประมาณนักเออห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ แต่ว่าไม่ถึงกับขนาดขนหัวลุก ก็ตอนนี้ก็รู้สึกเผ็ดในปาก หรือว่าไม่ได้ไม่ได้เผ็ดเผ็ดหิวน้ำก็แบบว่า เขาคงจะเข้าใจนะครับว่ามันจะต้อง ไอเนี้ยเด็กก็ต้องกินได้นะ มันก็จะเป็นความเผ็ดแบบผู้ใหญ่แบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่า เผ็ดกว่าสไปซี่ทั่วไป แต่ไม่ได้เผ็ดจนขนาดขนหัวลุกนะครับ ก็ต้องเข้าใจนะว่าไอ้นี่ก็ทำขายเด็กด้วยนะครับ ถ้าเกิดทำเผ็ดมากๆก็ขายเด็กไม่ได้นะครับ เด็กก็ไม่กิน โอเคครับ ก็ถือว่าทำใช้ได้ครับ ก็เผ็ดกว่ามาตรฐานทั่วไปนิดนึง โอเคครับเดี๋ยวขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ ชอบฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ แล้วก็แชร์ด้วยนะ